ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skills Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Upskill ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับแอม ชัยวัฒนพงศ์ Communication Coach โค้ชด้านการสื่อสารที่เชื่อมั่นว่าเราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการ ผ่านการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและทรงพลัง คำว่า coaching คงเป็นทักษะที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยได้ฝึกฝนได้ลองใช้บ้างแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยก็อาจจะมีโค้ชที่เราสามารถพูดคุยได้ บางท่านอาจจะเป็นโค้ชเอง หรือบางท่านอาจจะอยากทำความเข้าใจทักษะการโค้ชมากขึ้นนะคะ ซึ่งศาสตร์แห่งการ coaching เนี่ยคือศาสตร์แห่งการตั้งคำถาม และการตั้งคำถามในรูปแบบต่าง ๆ เนี่ยอาจจะทำให้เราหรือว่า coachee เนี่ยมองเห็นมุมมองอื่น ๆ ที่เราไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยนึกถึงด้วยเคยมีประโยคนึงนะคะที่แอมมักจะคุยกับคนรอบข้างว่าจริงๆแล้วโค้ชก็ต้องการโค้ชในบางครั้ง เคยมีคนสงสัยด้วยนะว่าโค้ชตัวเองได้หรอ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ค่ะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องการฟังคำถามที่ช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยที่เป็นแม้กระทั่งเราเป็นโค้ชเนี่ยได้ฉุกใจคิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโค้ชเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา แล้วใครกันล่ะที่อยู่กับเราตลอดเวลา ใช่ค่ะ คือตัวเราเองและนี่แหละคือที่มาของแนวคิด Self-Coach หรือการโค้ชตัวเองนะคะ มันคือการใช้คำถามที่ทรงพลังมาคุยกับตัวเราเพื่อเปิดมุมมองใหม่ เหมือนมีโค้ชอยู่ข้างในหัวเราเองค่ะ วันนี้มี 5 คำถาม Self-Coach ที่ใช้ได้กับทั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นการออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือว่าเป้าหมายใหญ่ๆ อย่างการเปลี่ยนงาน หรือว่าการเริ่มธุรกิจใหม่อยากให้คุณลองฟังแล้วก็ให้คำตอบกับตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การฟัง แต่เป็นการลองคิดตามในหัว และใช้ใจตัดสินไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าระหว่างฟังอยากจะกดหยุดไว้เพื่อจะใช้เวลาในการตอบคำถามตัวเองก่อน ก็สามารถกด pause ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกกันค่ะ คำถามที่1นะคะเป้าหมายที่ฉันอยากทำคืออะไรนะคะ แนะนำว่าให้เป็นสิ่งที่มันสามารถวัดค่าได้ ลองถามตัวเองตอนนี้ค่ะว่า เช่นนะ ฉันอยากจะทำอะไรให้สำเร็จภายในปี 2025 นี้ ไม่เอาแค่คำตอบแบบอยากเก่งขึ้น อยากมีสุขภาพดีขึ้น อยากน้ำหนักน้อยลง อันนี้ถือว่าไม่ชัดนะคะ แล้วเมื่อมันไม่ชัดเนี่ย สมองก็ไม่สามารถตอบสนองได้ ขอให้เป็นเป้าหมายที่ชัดและวัดผลได้ วัดผลได้อาจจะเป็นหน่วยค่าอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่ามันเป็นจำนวนเท่าไหร่ เป็นเวลาเมื่อไหร่ หรือเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องวัดค่าได้ ยกตัวอย่างเช่นฉันอยากเขียนบทความสัปดาห์ละ1บทความ เพื่อโพสต์ลงในเว็บไซต์ของฉัน พอเราตั้งเป้าชัดเนี่ย สมองจะเริ่มหาวิธี แล้วเราจะรู้ว่าเป้าหมายนี้จะสำเร็จหรือไม่ หรือว่ามันเกิดจากอะไรเราถึงทำได้และทำไม่ได้ด้วยนะคะ คำถามที่2ค่ะ ฉันต้องการทำมันภายในเมื่อไหร่ อันนี้ต้องระบุเป็นวันเดือนปีนะคะ ถ้าระบุเป็นเวลาได้เลยเนี่ยยิ่งดีมากๆ ภายในเที่ยงของวันที่ 31 มกราคม 31 ธันวาคม 2025 บอกเวลาและวันเดือนปีได้ยิ่งดี ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การถามตัวเองว่าถ้าฉันต้องทำสำเร็จจริงๆ ทำให้เสร็จจริงๆ เดดไลน์ของฉันคือวันเดือนปีเวลาอะไร ตัวอย่างนะ ฉันจะทำให้ครบ 12 บทความ ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2025 นี้ โดยเฉลี่ยเดือนละอย่างน้อย 3 บทความ และฉันจะเริ่มต้นทำมันตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 2025 เพราะสมองไม่เข้าใจคำว่าเร็วๆนี้ หรือว่าปีหน้า หรือว่าปีนี้ มันเข้าใจแต่วันที่ชัดๆเท่านั้นนะคะ การที่ไม่ระบุวันเนี่ยจริงๆก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่สมองเราอะเลื่อนไทม์ไลน์ออกไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักในการผลัดวันประกันพรุ่งเช่นเดียวกันนะ การที่เราไม่ระบุเวลาให้ชัดเจน ดังนั้นระบุวันเดือนปีเวลาให้ชัดนะคะ มาต่อกันที่คำถามที่3ค่ะ ถ้าฉันทำได้จะส่งผลดีกับชีวิตของฉันอย่างไร ลองถามตัวเองว่าถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยชีวิตฉันจะดีขึ้นตรงไหน ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเขียนบทความได้แล้วใช่ไหม ฉันจะมีพอร์ตงานที่ชัดเจน หรือลูกค้ารู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง สามารถต่อยอดเป็นหนังสือ หรือบางคนอาจจะใช้สมัครงานใหม่ได้ หรือฉันจะภูมิใจในตัวเองมากๆ เพราะว่าวันนี้ฉันสามารถทำมันสำเร็จได้ตามที่ฉันตั้งเป้าแล้ว และฉันพร้อมที่จะตั้งเป้าอันถัดๆไป เพราะฉันทำได้ดีขึ้นกว่านี้ การที่เราเห็นภาพความสุขในอนาคตเนี่ยจะปลุกพลังให้เราอยากเริ่มวันนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในฐานะมนุษย์ด้วยกันนะคะ คนเราเนี่ยจะมีแรงทำอะไรก็ตอนที่จริงๆเรารู้ชัดๆว่าตัวเองได้ประโยชน์อะไร ดังนั้นเราต้องช่วยตัวเราเองทำให้สมองของเราเห็นก่อนว่าอะไรคือข้อดีหรือประโยชน์ที่เราจะได้รับ ถ้าเราต้องทุ่มเทใช้เวลาในการทำสิ่งนี้ คำถามที่4 แล้วถ้าฉันทำไม่ได้จะส่งผลเสียอย่างไร หรือถามอีกแบบนึงก็คือถ้าฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ ฉันจะเสียใจหรือไม่ลองถามตัวเองอีกครั้งนะคะว่าถ้าฉันไม่เริ่มเลยในอีก1ปีข้างหน้า ฉันจะรู้สึกยังไง ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะเสียเวลาไปอีก1ปีโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และอาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองที่เราไม่สามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองได้ แค่เขียนบทความ 12 บทความ แค่เดือนละ3บทความ อาทิตย์หนึ่งไม่ถึง1บทความฉันทำไม่ได้หรอ บางครั้งเนี่ยความกลัวที่จะเสียใจก็กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ดังนั้นถามส่วนที่ได้และถามถ้าไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะคะ และคำถามสุดท้ายนะคะคำถามที่ 5 พฤติกรรมอะไรที่ฉันจะทำแตกต่างไปจากเดิม แตกต่างหมายความว่าอาจจะทำต่างไป ทำเพิ่มขึ้น ทำลดลง อาจจะเป็นพฤติกรรมที่มันเล็กๆมากๆ แต่เราทำได้ทุกวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ ถามตัวเองนะ ฉันจะเริ่มจากอะไรเล็กๆที่ทำได้เลยวันนี้ เช่น ฉันจะเริ่มเขียนหัวข้อก่อน แค่วันนี้ ฉันจะเขียนวันละ 10 นาทีทุกวัน หรือฉันจะตั้งเป้าเป็นสัปดาห์ยกตัวอย่างนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ ฉันจะใช้เวลา 30 นาทีเพื่อมาเขียนร่างบทความ นี่คือสิ่งที่เราจะทำเพิ่มขึ้นนะ และทุกเย็นวันอาทิตย์ ฉันจะใช้เวลาอีก 30 นาทีเพื่อแก้ไขและโพสต์ และสิ่งที่ฉันจะทำลดลงนะ การทำเปลี่ยนไปก็คือ ฉันจะไถฟีดลดลง ยกตัวอย่าง เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เกิดจากการทำครั้งใหญ่ๆ หรือเรื่องอะไรใหญ่ๆนะแต่การกระทำเล็กๆที่มันสม่ำเสมอต่างหากจนกลายเป็นนิสัยเนี่ยถึงจะช่วยให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ถ้าเราจะเดินสัก1กิโลเราก็ต้องก้าวตั้งแต่เมตรแรกก่อน ถ้าเราจะลดน้ำหนักสัก20กิโลเราก็ต้องผ่านขีดแรกไปให้ได้ก่อนถูกไหมคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะ ลองตั้งรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองดู เฉลิมฉลองกับตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่เราทำสิ่งนี้ได้สำเร็จขอบคุณทุกครั้งที่เราทำได้ทีละ1อย่าง2อย่าง เราลองถามตัวเองด้วยนะว่าถ้าฉันทำได้ครบตามเป้า แล้วฉันจะฉลองยังไง อำยกตัวอย่างนะคะ ฉันอาจจะพาตัวเองไปดื่มช็อกโกแลตร้านโปรด หรือสิ่งที่อำชอบก็คืออยากจะไปกินซาชิมิแซลมอนนะคะ เป็นการฉลองความสำเร็จเล็กๆ จะได้กระตุ้นให้เราลุยเป้าหมายต่อไปด้วยแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะคะ เราสามารถตั้งเป้าหมายที่อยากทำเนี่ยเล็กได้เท่าที่ต้องการ เราสามารถใช้ process แบบนี้ได้เลย และถ้าเรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้ เราก็ใช้หลักการนี้ได้เช่นกัน และถ้าใหญ่ขึ้นหน่อยนะ ก็อาจจะต้องเติม action plan ลงไป จะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง เราจะได้รู้ว่าเรา on track หรือไม่ เราไปในทิศทางที่จะช่วยให้เราสำเร็จหรือไม่ ซึ่งกลไกในการตั้งคำถามแบบนี้เนี่ย บางท่านอาจจะถนัดถามพูดคุยกับตัวเอง คุยกับเสียงในหัวตัวเอง แต่ว่าถ้าเป็นคำแนะนำของแอมเลยจริงๆเนี่ย แอมแนะนำว่าให้เขียนหรือว่าพิมพ์คำตอบออกมานะคะ ซึ่งถ้าเลือกได้แอมก็ชวนให้เขียนค่ะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยจะไม่ได้ activate หรือว่าใช้งานแค่สมองของเราหรือว่า brain brain แล้วนะคะ แต่ว่ามันคือการฝึกฝนกล้ามเนื้อที่เรียกว่า body brain ให้ช่วยกันจดจำได้ด้วยนะคะ และถ้าเราจะเอาไปใช้กับการโค้ชคนอื่น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งสำคัญก่อนตั้งคำถามทั้งหมดที่แอมเล่ามานะ คือการทำจิตใจให้ว่างค่ะลองหาเวลาแล้วก็ใช้เวลาพูดคุยกับตัวเองดู แล้วคุณจะพบว่าคนที่มีเวลาฟังคุณมากที่สุดก็คือตัวคุณเอง อย่าลืมว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่จะกลายเป็นอุปนิสัยแห่งทักษะนั้น พบกับ Soft Skills Whisperer ตอนต่อไปในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ